ครับ สวัสดีครับ ผมณรงค์ศักดิ์ ชื่นสุชนนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็น ซี Coconut จำกัดครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ ได้รับรางวัลคนดีศรีจังหวัดราชบุรีครับ นะครับ ผมก็ยึดหลัก ห้าข้อนะครับ ก็จะมีเรื่องของใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ใช้จ่ายอย่างเหมาะสม ไม่ฟุ่มเฟือยในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็เรื่องของการมีวินัยแล้วปฏิบัติตนรับผิดชอบต่อหน้าที่ให้ดีให้เกิดประสิทธิภาพนั้นวินัยในการดำเนินชีวิตก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วเรื่องของการเรามีจิตอาสาที่ช่วยเหลือสังคม ที่จะนำความรู้มาแบ่งปันให้สังคมเราได้รับความรู้ แล้วก็มีการ ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ได้เกิดประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตนะครับ เราต้องระลึกถึงผู้มีพระคุณของเรา อย่างสำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่แล้วก็ ที่เลี้ยงดูเรามา แล้วก็เรื่องของ คนอื่นที่ให้ความช่วยเหลือเรา แล้วควรมีความกตัญญูต่อเขาที่จะเป็นสิ่งที่ดีเป็นคุณธรรมประจำใจของผมนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ในการดำเนินชีวิตในการดำเนินธุรกิจนะครับ ความ สุจริตซื่อตรงนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องมีไว้ประจำตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเราจะทำธุรกิจได้อย่างเจริญก้าวหน้านะครับ อย่างนั้นความสุจริตจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้ยึดถือในการกระทำในชีวิตประจำวันของผมนะครับ คือการตอบแทนสังคม สิ่งหนึ่งที่ผมได้ทำอยู่ปัจจุบันนี้คือเรื่องของการ ทำช่องให้ความรู้ผ่านช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมมองว่า เราต้องช่วยดูแลภาคสังคมอย่างผมเนี่ยก็ทำเรื่องของบริจาคทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนในพื้นที่ของเราเนี่ยอยู่ประจำต่อเนื่องทุกปี การสร้างอนาคตของเด็ก การสร้างคนให้มีความรู้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากๆนะครับ